สวัสดีค่ะ หนู นางสาวไพศสมยาค่ะเลขสิทธิ์67030693 ค่ะ อยู่คณะวิทยาศาสตร์สาขาวาริชศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ ให้ทายว่าจะทำอะไรค่ะ ติ๊งน้องติ๊งน้องค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาสาธิตวิธีการออกกำลังกาย 3 แบบ อ่ะ มีแบบไหนกันบ้างอยากรู้กันใช่ไหมคะ งั้นไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะท่าแรกที่เราจะทำนะคะก็คือท่าไฮนีค่ะท่านี้นะคะเราจะเป็นท่าสำหรับมือใหม่นะคะ ก็คือเราจะเกร็งหน้าท้องค่ะ ยกแขนสูงๆยกเข่าสูงๆนะคะ สลับซ้ายขวาค่ะ ช่วยเผาผลาญไขมัน และเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาค่ะ เซตหนึ่งนะคะ จะทำ 10-15 ครั้งนั่นเองค่ะ ท่าที่ 2 ค่ะ คือท่า jumping jack ค่ะ ทำโดยกระโดดแยกขาพร้อมยกแขนขึ้นค่ะ ช่วยเผาผลาญพลังงาน และทำให้ร่างกายอบอุ่นก่อนออกกำลังกายค่ะ ท่าที่ 3 ค่ะ ท่าสุดท้ายเรียกว่าสควอตค่ะ ทำโดยย่อตัวลงเหมือนนั่งเก้าอี้ค่ะ แล้วดันตัวขึ้น ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ และสะโพกนั่นเองค่ะ ท่าหนึ่งนะคะจะทำ 10-15 ครั้งนั่นเองค่ะสำหรับมือใหม่